จะเป็นอย่างไรเมื่อผมกับไอโฟนต้องเอาตัวรอดจาก
ผีเวียดนาม
ในหอพักสุดหลอนแห่งหนึ่ง จะเป็นอย่างไรนั้นเราต้องไปรับชมกันเลยปะ intro
โบโบ โคตรลบหลู่อะ
โคตรลบหลู่เลยยัดแม่ลงมา
โบ
เอ้าทำไมกูเข้ามาคนเดียว
โบมึงอยู่ไหน
ทำไมกูเข้ามาคนเดียวอ่ะ เอ้ย กูจะบอกว่าเหลืออีกหกวันนะที่กูจะสอบแพทเพราะฉะนั้นรีบเล่นรีบตัดแล้วกูจะไปสอบแล้วไอ้เหี้ยเหลืออีกหกวัน นับเวลาตายได้เลยไหน
มาดูเพื่อนในห้อยนะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ที่มันไม่ที่มันไม่มาที่มันไม่มาก็เป็นอย่างนี้เลย
เหี้ยคอขาด
ไอ้เหี้ย แมปผีเวียดนามว่ะไอ้เหี้ย you shoot จี ไอ you shoot
เชี่ยนี่มันเข้าเกมรอบที่สองแล้วไอ้เหี้ยไม่มีไม่มีก็ให้กดวิ่งด้วย
เราจะดู you shoot จี ไอ you shoot
โฟนมึงหยุดมึงหยุดเล่นมุกก่อนไอ้เหี้ยกูเจอผู้หญิงผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวเปิดเลือดกำลังยืนตรงนั้นอยู่เนี่ยผู้หญิงใส่ชุดสีขาวเปิดเลือดอะกำลังยืนตรงนั้นแล้วแม่งก็วาร์ปหายไปแล้วไอ้เหี้ย
ไหนวะ ทำไมกูเห็นมึงแต่หัวก็เหี้ยเลย วิ่งไม่ได้เหรอ ไอ้เหี้ยชะตากรรมอะ วิ่งไม่ได้ก็ชะตากรรมจบแล้วเวลามันไล่มา ไม่เป็นไรโปกูอยู่หลังมึงตลอดเวลากูอยู่ข้างมึงตลอดอยู่ข้างมึง <laughs> กูจะไม่อยากไปคนเดียวเออเหี้ยมิกกี้เมาส์
จี๊ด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 
กูว่าบรรยากาศไม่น่าใช่
พารานอย
ทำไมคนลุกวะเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโป โป
ว่า
มึงอยู่ไหน
กูดำมืด
เออกูดำมืด
เหมือนอนาคตของกูเลยเฮีย
ไม่มึงเห็นใครยืนอยู่ตรงนั้นไหม
Hello, cutie pie.
มึงต่อยกับกูดีกว่ามามึงอะ
ผี
มึงจะอัดเกมจริงเหรอบ้านกูแม่งฟ้าร้องโคตรดังเลยเหี้ย
เออ นั่นไงกูว่า
โคตรเหี้ยเลยมึงอัดไปได้ไงวะกูกลัวฟ้าลงชิบหายเนี่ยกูเลยไม่อยากจะอัดเนี่ยไอ้สัตว์ชวนชวนอัดเกมแต่ไม่ดูสภาพอากาศบ้านมึงเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหาย
แต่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 เอ้ยเอ้ยด้านล่างประตูเปิด แม่งเปิดต้อนรับด้วย ยูชูยูชู จี ไอ ยูชู
อะไรอะ
แผ่นดินไหว
ครับ
ตีนมัน
แฉลงพารานอยมันพารานอยมันน่ากลัวเนี่ยเป็นคลิปสุดท้ายก่อนกูจะตายในห้องสอบก็ได้นะเฟิร์ส
เนี่ยจะไปคลิปสุดท้ายก่อนกูจะโดนฟ้าผ่า ฉันแซว
โอ้ยทำไมมีแต่เลือดมีแต่เลือดมีแต่เลือดไอ้เหี้ย
เหี้ยทำไมอันนั้นมันมีแสงอะ
เฮ้ยทำไมมันแดงอะ
เอ้ยขอค้อน
อ๋อเอ้ยหลบดิกูจะเก็บ
มีค้อนไง ไอ้เหี้ยโยโยเนี่ยโยเนี่ย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยแม่งโผล่มาแล้วนี่ไง
น่ารักจังเลยขอกอดหน่อย
Nope.
เฮ้ยทำไมถึงมีชิปอ่ะ ขนลุกละทำไมมันถึงให้กดชิปวะ มันจะมีตัวอะไรเล่าเล่าแน่
อุ้ยเชี่ยไปแล้วไอ้สัตว์
ไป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 
เชี่ยเอ
เฮ้ย
้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห ด้านบนด้วยผีอยู่ไหนโป
ข้างล่างกับกูเนี่ยเหี้ยอะไรกูวิ่งไม่ไหวสัตว์เข้าใจความรู้สึกที่แบบอัดคลิปแล้วแบบสิบ frame rate ป่ะแล้วที่แรกกูก็อยู่นิ่งแล้วกูก็ตายเนี่ย
เอาละหลังจากนี้ผมอาจจะอัดแบบไม่ได้ต่อเนื่องมากนะ เนื่องจากระหว่างที่เล่นไปอัดไปเนี่ย frame rate drop อย่างมากเลยเอาไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยอ่า
เอาลูกของฉันกลับ
ไม่ไม่ไม่แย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 ่สัตว์ไม่แย่แต่เฮียเลยเนี่ยมันเดินหน้าห้องเราเนี่ย
เฮ้ยหรือว่าห้องมันหลบได้วะโฟน
เออห้องหลบได้เมื่อกี้แม่งวิ่งผ่านหน้าห้องไปแม่งตายสัตว์กำลังจะขึ้นมาอีกแล้วแม่งตาย
Where are you?
มัน
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
<laughs> คุยแล้วสรุปไอ้ที่เราทำมากันจะครึ่งชั่วโมงนี่คืออะไรวะ
ไปใช้เข้าไปเฟี้ยงหัวผีไปสัตว์
<laughs>
นี่นี่นี่โป
นี่เราอยู่โซ
นี่นี่ตรงนี้มันทำอะไรได้อ่ะ มีเซนอ๋อนี่ไม้
นี่ไง incense ใช่เก็บเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เฮีย
<laughs> โอเคนะตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเราต้อง essence เนี่ยไอ้เหี้ย incense เนี่ยมาใส่ในไอ้ประตูข้างหน้าตรงนี้
เจอทู่อีกอันหนึ่งเจอทู่อีกอันหนึ่ง
เย้โคตรดีใจเลยอี
ตายเฮีย <coughs> ยังไงต่อ
ดีหาแล้วไงต่อ
เอ๊ะจบสักทีจบเถอะจบเถอะ
เออเจอสักที
จบเถอะจบเถอะไอ้เหี้ยยูชูทีไอยูชู
เอ้ยมีอะไรแบบทิ้งท้ายก่อนไปเปล่าคุณผี
I will find you.
ตื้อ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 
โอเคกูเลิกเล่นเล่นอย่างบาย <laughs> ถ้าเกิดให้ชอบอย่าลืมกด dislike กด unsub แล้วโดนนี้แชร์นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบาย
แบบแม่งโคตรน่าเบื่อ